โอ้ฟังภาษาอีสานดูเว้ยไอ้บอกว่าปีน <laughs> เอ้ยอย่างงามอย่างงามโอ้ยงาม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 ทั้งงามทั้งหอม
Smells delicious.
มามาค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ตามตา กับยายมาเข้าป่าหาเห็ดเด้อค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ห่างหายไปหลายเติบอยู่ โอ้ย ไม่ช่างตา เพราะว่ามันบ่มีเห็ดให้ยายเก็บเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ยายก็มาเลาะพ้อแล้ว นี่เห็ดแม่ไก่ว่าเพิ่นเอิ้นคนไทยยายเอิ้นถูกอยู่ฮึแต่เพิ่นเอิ้น Chicken of the Wood เนาะนี่แต่ว่ายังบ่ทันพอเก็บค่ะพี่น้องยังดอกน้อยอยู่นี่มันก็เริ่มเป็นสันเป็นสันแต่มันยังน้อยๆอยู่ต้องใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่งบ่อีกอาทิตย์หนึ่งน่าสิใหญ่กว่านี้เนาะคือก็มีอีกเด้อเห็นอยู่นะเห็นนี่ตรงนี้เห็ดอันนี้สีสันสวยงามเนาะค่ะบอกพี่น้องเห็ดแม่ไก่ป่าหรือเห็ดอิหยังวะเพิ่นเพื่อนเพื่อนคนไทยพากันเอิ้นเนาะแต่ว่ามื้อนั้นยายมาย่างยายก็เห็นอีกหม้องหนึ่งยายสิไปเบิ่งมันอาจจะใหญ่แล้วเด้อหรือว่าคนอื่นเอาไปแล้วก็บ่จัก <laughs> อ่าตามยายไปเลยจ้า นี่น่าจะแม่น Chicken of the Wood เพิ่นเนาะพ่อพี่น้องแต่บอกถูกอยู่บ่วะแต่ก็บ่แน่ใจเด้อ เอ้าพ้ออีกแล้วค่ะพ่อพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันพอเก็บดอกแหน่ยังน้อยๆอยู่ <laughs> ยังน้อยๆอยู่ยังบ่ทันพอเก็บเนาะอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะพ่อพี่น้องอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งพุ่นล่ะจั่งสิพอเก็บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกรออีกแต่ต้นนี้ก็ใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้อยู่ เดี๋ยวยายรอหาอีกก่อน หลายอยู่อยู่นี่ แต่ว่ามันยังมันพอเก็บ <laughs> ตัวทากก็แทะเล็มไปแล้วเป็นตาห้อยตัวทากแทะเล็มไปแล้วตัวทากตัวอันกระรอกกระแตแล้วเนาะค่ะพ่อพี่น้องหลายคักเห็ดมันหลายเนาะว่าแต่มีเห็ดอิหยังออกมาแหน่ที่กินได้เย็บมันก็กินคือกันค่ะพ่อพี่น้องบ่ว่าแต่คนหา ของธรรมชาติเนาะยังวันพอดอกใหญ่วะ อืม โอ้ย กลิ่นคืออันเห็ดสิ้นบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง งามบ่หั่นน่ะ โอ้ เมื่อกี้ลืมเปิดไมโครโฟน <laughs> เว้าอยู่นะ โอ้ยยายเฒ่าดีใจ ไปเก็บเห็ดแม่ไก่ เห็ดแม่ไก่ป่าบ่ Chicken of the wood โอ้อืม น่ะ พ้อสองดอก ตั้งแต่กี้นะ ดอกหนึ่งบ่ได้ใหญ่โตอัน นี่สีงามเนาะ สีเหลือง สีส้มทั้งทั้งใต้สีเหลืองทั้งนี้ก็สีส้มๆงาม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  เบิ่งเบิ่งพ่อพี่น้องเห็นนำยายบ่ นั่น สีสันสวยงามดีบ่นะ โอ้ย หอยทากกับปาร์ตี้กันอย่างใหญ่เลย ข้างบนอีก ยายก็อยากเอาไว้ให้มันใหญ่อยู่เนาะค่ะว่าพี่น้อง แต่ว่ามันอยู่ข้างหนทางเดะ เขาเจ้าเอาไปกินยายก็บ่ว่าดอกแต่ว่าหาเด็กน้อยมัน อันเอาเล่นหั้นนะเพราะว่าดอกหนึ่งอยู่หั้นยายเห็นน่ะ เด็กน้อยมันเก็บเล่นนั่นนะ เสียดายเนาะ มันเก็บแล้วมันก็บ่ไปกินหั้นนะ โอ้ยอย่างงามเลย แต่สิเก็บดีหรือบ่เก็บดีเนาะ แต่ดอกข้างล่างน่ะเก็บ พอแล้วพอแล้วเห็ดแม่ไก่แม่ไก่สีส้มแม่ไก่ป่า
I take this one as well to eat.
Yeah, take this one.
What about this one, the top part?
I think we leave this one. เนี่ย เนี่ยสีงามๆเนาะค่ะพี่น้องสีส้มข้างบนข้างล่างก็จะออกเหลืองๆ อืม อย่างงามเลย
Smells beautiful, delicious.
อืม
Yep, yep.
<laughs> กินคือเห็ดนั่นมันว่ารสชาติมันสิออกคืออันไก่เนาะค่ะพ่อพี่น้อง ว่ายายก็บ่รู้ดอก อืม ตรงนี้ยายสิแต่ว่า อันนี้น่ะยายสิเอาไว้ดอก เพราะว่ามันยังน้อยอยู่แต่ว่าเสี่ยงเอาเนาะ ถ้าเกิดเด็กน้อยมันบ่ปิดเล่นบ่เก็บเล่นก็ อาทิตย์หน้ายายก็จั่งสิมาเบิ่งใหม่ นี่ข้างหนทางเนาะอีกแล้วค่ะพ่อพี่น้อง พออีกแล้วพออีกแล้ว เอา เห็นบ่น่ะ สีเหลืองๆสีส้มๆน่ะ อืม โอ้ย ตัวอันนั้นก็กิน ได้หน่อยหนึ่ง นี่ค่ะพ่อพี่น้อง พออีกแล้ว เอ้าตัดเข้าตาฝรั่ง อืม ดู อืมสีงามคัก นี่ยังอ่อนๆอยู่ ถ้าเอาไว้ก็โตอันทากก็สิกินเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ยายก็เลยเอาตัวนี้ มันก็พอดีแซ่บบัดนี้ ยายก็บ่เคยกินดอกว่ายายก็จะไปลองเบิ่ง แต่ว่าทางนี้น่ะ ทางนี้นั่นยายบ่เอาดอกเพราะว่าว่าไงเอาไว้ให้เจ้าของเพิ่นซะ จะเอาดอกหนึ่ง จริงๆมันต้องดอกใหญ่กว่านี้เนาะค่ะพ่อพี่น้องแต่ว่ายายเอาแล้วล่ะดอกนึง ว่าตรงนี้ ออกสีส้มๆนี่มันเริ่มอยากใหญ่แล้ว แต่ว่าบ่ทัน ตัวทาก ตัวทากกินเบิดเลย พ้ออีกแล้วค่ะพ่อพี่น้อง มึงแม่ ตัวหอยทาก จัดงานปาร์ตี้กันเนี่ย <laughs> โอ้ยหาเห็ดแม่ไก่ป่า เห็ดป่า ดอกบลูเบลเนาะค่ะพ่อพี่น้อง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ตาก็เล็งใส่แต่เห็ดนะค่ะพี่น้องถ้าสิของล้มมึงเนี่ย <laughs> งามดีบ่ค่ะพ่อพี่น้องเนี่ยสีส้มอย่างงามเลยอันนี้ ตัวอันนั้นเพิ่นกัดหน่อยนึง อย่างงาม เดี๋ยวยายจะให้ส้มมึงก่อน นะคะพ่อพี่น้อง นี่ เป็นสันเป็นสันนี่สิละอย่างงามเลย เอาเด้อค่ะอันนี้เอาเด้อเอาเด้อ ยายบ่จงไว้เด้ อ้าวเฮ็ดจั่งใดสิออกมาได้เป็นหวีตาฝรั่ง เอาให้ได้เด้อ จั่ง ออกมาเป็นหวีเนาะค่ะพ่อพี่น้องจั่งงาม อุ๊ย ปีนปีนขึ้นมาปีนขึ้นมาตาฝรั่ง โอ้โฮฟังภาษาอีสานรู้เว้ย ยายบอกว่าปีน <laughs> อย่างงามอย่างงาม โอ๊ย งาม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 ทั้งงามทั้งหอม
It smells delicious.
เนี่ยตัดออกมาเลย ได้เด้อ เห็ดยังหนุ่มอยู่เนี่ย สีสันยังสวยงามเลยอันนี้ ตัวอันนั้นกินหน่อยหนึ่งกิน มันหลายมันใหญ่ ก็เลยเหลือไว้ให้ยายได้ถ่ายรูปอย่างงาม ดีใจคักบ่เคยพ้อเก็บเห็ดอันอิหยังเกาะ Chicken of the Wood ครั้งแรก เห็ดแม่ไก่ป่าบ่ฮึบ่รู้ว่าเพื่อนๆคนไทยเพิ่นเอิ้นอิหยัง เห็ดไก่ป่าไก่บ้านไก่พันธุ์อิหยังก็ช่างดอก ยายดีใจ <laughs> คลิปวิดีโอนี้ยายก็สิขอจบไว้แค่นี้เนาะค่ะพ่อพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ ชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้าให้ยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ